โอเคแล้วผมก็สเต็ปการยิงหัวนะครับเดี๋ยวเรามาทําความรู้จักกับปืนต่างๆหน่อยนะครับผมก็ระยะประมาณนี้นะฮะมันก็จะยิงโดนหลายนั้นนะครับผมทําให้เราไม่จำเป็นที่จะต้องสแน p ยิงนะฮะแต่ว่าถ้ามันระยะไกลๆแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะเราก็จะต้องยิงดึงขึ้นนะครับผมหลบยิงดึงขึ้นนะฮะหลบยิงดึงขึ้นนะครับแล้วก็หลบนะครับผมถ้าเรายิงแบบนี้นานเกินไปนะเป้ามันจะบานนะครับผม ส่วนมากระยะไกลนะครับผม AR จะโดนประมาณ4-5นัดนะฮะเราก็ยิงไปประมาณ1-3-4-5แล้วค่อยหลบนะฮะ1-3-4-5หลบ1-3-4-5หลบแบบนี้นะครับผมอันนี้คือในระยะไกลนะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนําในระยะใกล้ด้วยนะครับผมในระยะใกล้ประมาณนี้นะครับผมถ้าคือเราใช้ลูกซองอ่ะประมาณนี้เรายิงแทบจะไม่โดนอยู่แล้วนะครับยกเว้น MP นะอันนี้แนะนําเป็นสูตร MP หรือว่าสูตรที่เวลาเราใช้ AR ยิงนะครับผมเวลาเรายิงนะฮะให้เรา สังเกตตรงนิ้วผมเป่นโป้งซ้ายผมดีนะครับผมผมจะไม่ยกตลอดเลยผมจะไม่ยกนะฮะนี่ผมจะเดินค้างแบบนี้เวลาจะกระโดดนะฮะก้อนี้นะฮะเวลาเราวิ่งตรงนี้ฝั่งซ้ายข้อกระโดดนะฮะผมวิ่งฝั่งขวาข้อกระโดดนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วมันจะทําให้เรายิงถอยหลังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสังเกตดูนะครับผมในระยะใกล้นะเวลาเรายิงศัตตูนะครับผมป้อมันจะล็อกตรงตรงหน้าอกศัะรูใช่ไหม เวลาเรากดกระโดดนะฮะเห็นไหมเป้ามันจะเลยนะฮะมันจะเลยหัวศัต okay. รูมานะครับผมอ่าด okay. ูดีๆนะฮะเป้ามันจะเลยหัวศัตรูนะฮะก็ประมาณว่าเวลาเราจะกระโดดยิงแบบนี้ปิดเน็ตก่อนโอเคเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันหันต้องหาตัวที่มันหันหน้าก็แล้วกันนะเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมเวลาเรากระโดดนะครับเป้ามันจะเลยหัวจะทําให้สเต็ปเวลาเราเดินฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ่า เราจะเดินกระโดดเราจะลากขึ้นหัวนะครับผมเดินกระโดดลากขึ้นหัวนะมันจะติดหัวนะครับผมตรงนี้คนเยอะเกินไปนะครับมันทําให้การล็อกเต้ามันสับสนนะโดนนะฮะเดินถอยหลังนะครับผมกดกระโดดลากขึ้นหัวกดกระโดดลากขึ้นหัวแบบนี้นะครับผมจะเห็นดาเมจนะฮะหรือว่าเราจะในระยะประมาณนี้แนะนําให้ยิงธรรมดาดีกว่านะครับผมมันจะแม่นกว่านะครับนะโดนนัดคืออ่าสเต็บลากยิงหัวนะครับคือเราไม่จําเป็นที่ต้องให้มันโดนโดนหัวทุกเม็ดนะฮะ ขอแค่โดนนัดเดียวนะครับผมตรูก็เลือดลดเป็นร้อยแล้วนะครับผมอ่าทให้ตรูเลือดเหลือน้อยนะับเราก็จะได้เรียบในการยิงนะครับผมถ้ายิงตาต่อไปนะครับเขาก็จะแตกคันปืนนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสําหรับอ่ากระโดดยิงนะฮะกระโดดยิงแล้วก็ลากขึ้นหัวนะครับผมอ่าันเก่งานซ้ายดีๆนะครับผมแต่ว่าอ่าแนะนําให้ใช้แบบสเต็ปเป็นปืน MP ดีกว่านะครับผมรับมือกับลูกซองนะกระโดดถอยหลังยิงนะครับผมถามว่าถอยหลังยิง มันไม่ดีกว่าเหรอนะครับผมก็ทําได้แต่ว่าถ้าเราทําแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะติดหวัวนะครับผม่ามันก็จะมีโอกาสที่จะลากยิงติดหวัวนะครับผมดีกว่าแบบยิงย,งยิงธรรมดานะครับผมเราก็ต้องแบบหาเพิ่มโอกาสที่ตัวเองจะได้เปรียบด้วยนะฮะตแตกโอเค I like a heart attack Fast fatal heart impacts pass painful scars In I blast back up my actions Fact don't ask, grab reactions Jacked attack with every word Then act with class as they hear me snap I got nothing to lose Cause I fought and felt the bruise Now I'm not the one confused cause the shots and they produce I ain't lost, I'm finally loose Pick a new suburb's excuse. I need the views to boost me Through a new abuse of being used Everybody wants a peace now Y'all can rest in peace now You're dead to me, so peace out Remember, you're discreet now Ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out Listen on repeat now and weed out all the week now Get up and make a change, don't remember yesterday If you got something to say, speak your mind before you're great Cause your life is just the same. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same So be different, make a name, huh? I keep on moving forward Always getting closer I'm Marching till it's over And dressed like a soldier Moving forward meticulous and limitless while others out there spitting shit. Got hits up upon the turf. I see why other artists quit. Cause people don't reward your shit. They love to hate. They hate to live society. You swing and miss And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Like the bullet just. Your tongue, and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth, yeah. that I'm conscious. Rapping honest, says promise try to harness. As an artist, stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bout. Send the stage with the crowd, cause I gotta figure it out. I'm just honest and I'm loud. Say I'm modest, but I'm proud. No, I never had a doubt. Yeah. I keep on moving forward. Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see it's stuff me in mm me -hmm. See the rest. I just wanna be the best in what I know Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go This is my quest and I make it only They call me obsessive, oh I know Call me selective with my notes Call me aggressive with my flow Call me offensive, you can go Don't we ain't gonna lie, life's tough oh, Don't we right. Try to do it right, it's not enough Even though you I try you still <laughs> I up. I'm still gonna fight for what I love Still gonna die for what I love Still gonna try, I won't give up Still gonna fight until i've they say i'm way too obsessed and i've got nothing left and i'm not quite there yet but those words they'll regret cause i've got something left and i'm not giving in i will not let them win i won't stop till the end no <laughs> ไม่มีไอ er. ้คุยถ้าปูมีปูตั้ง่มีกูีเฮ้ยอคยแโคยูโดนไปเมื่อคี้มันโดนปินมันโดนปื วมึงชอบอ้อมหรอไม่ทำหรอกตวงเงี้ยโอ้